บรอกโคลีผักปลอดภัยนะคะ วันนี้เรามีแบบหั่นนะ ได้มาจากโลตัสนะคะ เขาเขียนว่าปลอดภัยจากสารเคมี สด ส่งตรงจากเกษตรกรแล้วก็ส่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราจะ ลองมาทำ เดี๋ยวเราจะต้มก่อนนะคะ ต้มใน น้ำเดือดๆนี่แหละ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ โอ้ดูคุณภาพดีมากเลย ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เราจะต้มนี่แหละ แล้วก็ ใส่บรอกโคลี อุ๊ย บรอกโคลีเขาคุณภาพดีมากๆนะคะ สมกับเป็นผักปลอดภัย เดี๋ยวเราจะ ใส่ลงไปต้มเลยนะ อาจจะแบบทำเป็นผักต้มแล้วก็ทำจิ้มแจ่ว หรือว่าเราจะ เอ่อ ต้มแล้วเราก็เอามาผัดอีกที เมื่อกี้ลองตัดแล้วมันแตกอ่ะ เออจะเลยจะใส่ไปทั้งหัวนะคะ น้ำมาจากตู้เย็นเราจะต้มพร้อมกันเลยดีกว่า ใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะคะ เห็ดออรินจิ เราต้มทุกอย่าง อุ้ยเราน่าจะผัดแบบเห็ด ให้มันใส่พริกนิดนึงแล้วเผ็ดขึ้นมานิดหน่อยน่าจะดี อุ้ยทำเมนูนี้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวเรา หั่นแบบยาว ใส่แครอทลงไปนะคะ ได้แล้วนะคะ บรอกโคลีต้มแล้วเราก็จะ แพ็คใส่กล่อง เก็บไว้เป็นวัตถุดิบนะ แบบนี้เลย